หูจักเพิ่นนี่เลย
ใส่ละป้ายกูน่ะนะเอามา
ไม่ยังไง
ไม่มัน ดึงไว้แม่มันอย่างเดียวเนี่ยหนีหนีไรเนี่ย
โอ้ย โอ้ยหลานก็จิตื่น
ตื่นให้มันตายรถ
ไปอีละไป
เนี่ย กูจะขึ้นป้ายเนี่ยกูนั่นเล่นไว้
โอ้ย โอ้ย เขาไงแต่ว่าเบียดเด็กน้อยไป
กูแตกตัวมันเหยียบหาแม่มันทีเดียวเนี่ย โอ้ยกูแพ้ก็แม่กูบุญตัวเนี่ย
โอ้ย
อาท่านมึงไปเหยียบพ่อกูซะไป
เอาละ เอาละเอาละ
ป้าดพ่อมึงว่ากูลงทุนเท่าไหร่เนี่ย ป้าดพ่อกูย่างไปซื้อจนล่าพุทธแต่ว่าเงินแม่นกซื้อนี่เหรอ
โอ้ย นี่ยังไปยังโอ้ยเนาะมันผ่ายังก่อน
ขึ้นป้ายนี่แล้ว มันไงปันในเสียงอีสานเซื่อ
ป้ายที่เนี่ย
เอาใส่ละ
เอาเสละอ่าน
ป้ายนั่นละ
ยังไงล่ะบา
เอา อ่านออกว่าพี่น้องมันกลางแม่แบบไหนเดี๋ยว งั้นไผ่ละเอาให้กูว่างหันล่ะคอนไหวมันไปใส่เดี๋ยวออกมาทำไม เฮ้ย
เจ้าของดึงออกไปบ่แม่นทางเนาะ
โอ้ยมันก็ป้อนให้กูนะ
เอา โอ้ยนี่ได้แม่เอ้ยงูหลอกเสียกสิกัดนี่
เอา จับ กลางคืนให้พี่
คอนวอยติ
บ่แม่นคอนไว้
ให้น้องบ้าง
ไม่ยังอ่ะ
หาบไว้
โอ้ย โอ้ย เอาไปเนี่ย
ป้ายบักไงบักเง่าคนนี้หนีนะ
ปาด
อยากอายบ่เสียงอีสานน่ะหนีหลบ
เอาช่วยกันไปทอด
เขาหุม
โอ้
<laughs> นี่
โอ้ โอ้ พาป้ายคณะที่อยู่เนี่ย
เอ้ยเหมือนโตมันนี่แล้ว
คณะเจ้าบดที่เนี่ย
คณะควายนี่แล้ว
อันคนร้อยนี่ก็แม่นที่อยู่เนี่ย
กะแม่นนั่นละเนาะ
โอ้คนร้อยมีตุรูปรอๆไป
ว้ายกะรูปร้อนๆจนมีแตะผัวกูเว้ย
อันซุ้มนี่ผัวเจ้าบดตี
ว่ากูมันนั่นละ
อันสุดท้ายเพื่อคุณกับแม่นที่พุ่น
นั่นละตอนมันน่ะ
โอ้ซุ้มนั่นเสียวบ่
เอ๊ะ
ยืนด้วยกัน
นี่ก็ผัวกูตั้ง เหยียบข้อมึงเนี่ยกูบ่เอาว่าเรียกดอกลูกผู้ชายนี่กูบ่ปล่อยให้มันลอยนวลดอก
อันมึงนะ
ความมีแห้งมันสิปานนี่ผู้ใดสิ
เท่าไร
ลูกน้องกูก็เอาแม่มาโลดนี่กูบ่เรียกนานี่คณะเลียง อีลานพูด มุนอุ้ยปุ้ย บันเทิง พัฒนาโอ้ยกูก็ได้ ซ่อมยังไงก่อน
เอาคือจะได้ส่งมือ
มันเงา บันเทิงศิลป์พุ่นอินคอนซีนพุ่น
เฮ้ย อ่านแต่นั้นสิแตก
ขึ้นพอชีนหอยตรงต้นกูเลย อินคอนเสิร์ต ลูกละบ้าน เข้าใจว่าพี่น้อง
เอาละ
นี่แหละหมอลำคณะแรกของโลก
เท่า นี่ปะเนี่ยยาวปะเนี่ยมันก็ไม่มีคุณค่าหรอกมันต้องมีรูปตัวเห็นมารูปไปยังนกมาติดมือนี่ล้มแห้งก็เลยติดรูปหน่อย
รูปเลี้ยงบ้านก็มีเจ็บลูกน้องเจ็บ
เอา
พี่น้องเข้าใจแล้วนะเพิ่นผู้จักแล้ว
แล้วมันบ่
เฮ้ยพี่น้องครับตะกร้าบ่ได้ปึกหนาสาโหดขึ้นเสียงอีสานหรอก
โอ้ย
เข้าไปเลย
เอ้ย
เอาจักบาทดิ
โอ้ โอ้ยจับนี่เนี่ย
ผัวเท่านี่กูนี่ยัดแม่มันเขาหู้อยู่เดี๋ยว มันมีประโยชน์นี่
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาแห่ผะเหวดเด้อ
อันมีรูปอยู่บ่
รูปใคร
เออ
เฮ้ย
คันมีคือโมมาตั้งอยู่เนี่ย
มันขี่หมูขี่ม้าเนาะขี่คอนคักๆเนี่ย เอ้าอยากให้ตั้งอยู่ติ
ก็ตั้งอยู่เนาะ
คอนไว้
อยากเห็นเนาะ
ตายเพราะมันรับเหรอตีที่นี่คอนไว้ มาแล้วเว้ย
เอาคือผู้ไม่อยู่เนี่ย
โอ้ยมาทำนากันแล้วกันนะเรียกอีล้านเนี่ย
คนไว้เจ้านั่น หลายขนาดเนาะ
หลาย
ธรรมดาตัวพี่วงใหญ่วงน้อยมันต้องมีรูปมาติดตัว
ก็ต้องมี
อันรูปหัวหน้านี่ต้องสอดสีสวยสดงดงามนี่พี่
เฮ้ยจะไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องรูปเนี่ย
ต้องสนับสนุนโดย M150 ท็อปไลน์ไดมอนด์ไปซะนี่ จะเอา
กลางลูกว้าย ว้ายจะเร็วขากูขึ้นฟ้าโอ้ย หากินแม่เมื่อไงคุณจะได้เปลี่ยนมายุคอนไหวนี่ นั่นล่ะเอายัดเข่าหู้นี่ นั่นล่ะมึงมาเห็นอยู่หู้โกนซื้ออยู่เดี๋ยว
นั่น โอ้
เฮ็ดตึงๆ
โอ้ย
หันเหี้ยวเหี้ยวนี่กูว่ามากูตีนยันจักบาทนี่
โอ้ย ปาดลูกก็
จะว่าเป็นตาหักบ่ เฮ็ดตู้อยู่คือลูกแก๊กนี่
ผู้ใดวาดเดี๋ยวเจ้าบ่คือคักแท้
ลูกน้องคอยนี่ล่ะบักขมอด
ใส่ละมองไหนเป็นตาฮักก็มู่
มันเป็นแต่ออกลูกง่ายใช่จะว่าวะ
มองไหนพี่มองเป็นตาฮัก
เดี๋ยวคอยสังหรณ์มาก่อน
สังเกต
โอ้นี่
โอ้ย
หากินแมวเลย
มองนี่บอกเป็นตาฮักก็มู่
นี่นะอ้วนจูบูอ้วนจุยบุย
อันพี่โอ้สง สินกันที่กี้พ่อสิน
หากินแมว
อันนี้เนี่ยพี่
อันไหน
อันนี้เนี่ย
ลูกไส้ตัว
ลูก
ลูกใคร
คือพนงส่งให้มันเนี่ย
โซ่ดิ
โซ่โซ่ตัวหน่อยปัดเนี่ย
เฮ้ย
รูปบักใดล่ะ
นี่บักนี่
โอ้ย
มึงอย่าเลี่ยมแนมหน้าแม่มึงไหล
ไปเอานี้มาเลยพวกเขาจะล้ำ
อ้าว
พี่น้องเอ้ยอัศจรรย์ใจ
จ้าเผา ห่วยกูเอาจักบาทนี่มึงมาหนวดปลาหมึกดิกูใส่จักบาทอีต่อยได้หันนะมองนอนอยู่ดิ
โอ้ยเนาะ
คณะเลียงอิลานซาบซึ้งใจ ประทับใจเห็นพี่เห็นน้องมากมากหนาหลายตาพี่น้องยิ้มแย้มแจ่มใสขอซาบซึ้งน้ำใจของพ่อของแม่ดีอกดีใจมื้อนี้พี่น้องที่ได้พบกับการแสดงของเลียงอิลานก่อนเลียงอิลานที่แสดงขอบอกพี่บอกน้องบอกลูกบอกหลานเมื่อสุขุสุคนห้ามแลบลิ้นปีนตาใส่ตัวแสดงของเลียงอิลาน
โอ้ย
พี่น้องต้องตั้งท่ายิ้มอย่างเดียวต้องยิ้มยิ้มจังสิพี่น้องยิ้ม ยิ้มให้ชื่นใจ